สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะจ๊ะ ตามหยับคลิปนี้ก็มาเจอกับหนูอีกแล้วนะ กับเกม Super Us อีกแล้วนะ
หนูแปรง
หนูแปลงนั่นแหละนะหนูหนูนานะเออ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยก็ยุ่งเรื่องงานนะครับนะก็มีเสียงดังเสียงดังไม่ค่อยทำคลิปเท่าไหร่ ก็ถ้าไม่ถ้ามันเงียบจริงๆก็จะมาเล่นนะในโหมดเฮียเนี่ยเหมือนเดิมนั่นแหละเออ ไปเลยทำเฮียเราเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอน้องก่อนน้องกำลังเล่นอะไรวะฟีฟ่า กำลังเล่นฟีฟ่าอยู่กันนะเตะบอลอยู่ครับ
กำลัง เดี๋ยวเลยเสียงหัวร้อน
อัดวันนี้พรุ่งนี้อาจจะลงก็ได้นะเออ เหนียวคือไอ้เตี้ยมันเดิมนะไอ้เตี้ย เดี๋ยวไม่นานครับก็จะมีเวลาลงคลิปบ่อยๆแล้วก็จะ live stream เกมด้วยไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เอาหมอเอ้ยไม่เอาหมอกูไม่ไม่ถนัดอย่างนั้นนี่เลยทางมาตึกไว้ของจริง มันน่าจะเก่งนะมีคนคอมเมนต์ด้วยนะพี่ถ้าจะเล่นโหมดเนี่ยพี่ต้องเล่นหมอนะถึงช่วยเพื่อนได้โอเคขอบใจมากน้อง สองตัวเลยเว้ย ถามมาสึกกลางมาสองสามวิ สองตามพี่มา อืมมาดิครับมาดิครับอ่าอืมมาดิครับอ่าทำอะไรที่อะไรครับทำที่อะไรครับ อืมอืมทำที่อะไรวะฮะฮะ อืมทำที่อะไรวะอ่าเอานี่ทีมตึงวะเฮ้ย อืมตายไปดีครับ มาแตกละตีหนึ่งให้เพื่อนเราต้องตามจากการสีม่วงต่อ ไอ้ม่วงเมื่อกี้มันหลง หลงฝูงมาป่ะวะเมื่อกี้ กำดักครับกำดัก
โอ้ยเชี่ยไม่ตาย
ตายไปดิมึงเฮ้ยทีมกูตึงว่ะเฮ้ย ไปตามตี้เฮ้ยไปตามเพื่อนเว้ย เหลืออยู่ห้าเลยฝั่งเขาเหลือสองเลย ขอแยกเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ทีมบอลทีมกูได้บอล
อาฮ่า ชนะโอ้ยควาย เอ็ม วี พี เฉยเลยว่ะ เอ้ยเริ่มเป็นแล้วเว้ยเริ่มเป็นแล้ว ดูเหมือนจะได้คุกกี้เยอะซะด้วยนะหมดเนี้ยเนี่ย
เก็บเหรียญไว้ให้ดีฉันมีเยอะ
จบไวด้วยได้คุกกี้เยอะด้วย ผมมีคุกกี้มาสองหมื่นแล้วนะ เดี๋ยวเจีย ตอนนี้หนูเป็นสีแดง เดี๋ยวจบคลิปนี้ไปเล่นในนั่นแล้วหมดปกติแล้วไม่ลงแรงลงแรงไม่หนุกไอ้เหี้ย มันอยากเล่นกับเด็กอ่ะเอออยากอยากด่าเตี่ยมันนะ หนุกดี ดูดิตานี้เอ้ยฐานมันศึก skill มันมีอะไรวะ มันมันป้องกันได้หรือยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาตัวอื่นดีกว่า อ่ะ เล่นมั่วแล้วกันกูดูเล่นตัวหาแล้วแหละ เป็นกล้วยแล้วกัน อ้าวเปลี่ยนไม่ได้ละ sniper สองตัวเลยเลยพวกเองอ่ะเออเอายังไงตามตามข้ามาตามข้ามา เฮ้ยมาเลย ไอ้เหี้ยมันกดอันนี้ก็ป้องกันทัน แฟลชบังนะแฟลชบัง อ้าวเพื่อนกูเหรอวะเนี่ยไม่ใช่ปะ อืมมั่วเลยไอ้เหี้ยคิดว่าคนอื่น กดตั้งนานมาซบเอ๋ย แยกเลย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 คิว คิวเออได้คิวเลยพี่ ใครวะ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  ไอ้เหี้ยกูคิดว่ามึงสีส้มนะเนี่ยไอ้ชิบหายเนี่ย เจอเจอเจอตินอ่า กูไม่ทัน อ่า เพราะฉันคือวิญญาณ ไอ้ม่วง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 มันแอบเอ้าแตกไปแล้วตัวหนึ่งไอ้เหลือตัวหนึ่ง ระดับสามบุทุย สีเขียว หวานชื่นชื่นใจ เอาตัวอะไรเดียว sniper เพราะดีสุดแล้วนะ sniper เอาอันนี้กันฐานพันศึก อีกทีดิมันดียังไงวะ ปลาหมึกแล้วกัน มีแต่ตัวร้ายเลยเพื่อนเนี่ยเออสีเขียวอ่อน เฮ้ยรอซิวมาก่อนเฮ้ย ข้าใช้พวกแกเป็นโล่แล้วกันนะ โอ้กดไม่ทันนะเย็ดเค เอ้ยมึงยืนหน้าเตียงอ่ะเออโหย ไม่แค่เอาหมอมาเลย เก็บคิวรัวๆแล้วเนี่ยประสบมึง อ้าวเฮ้ยเขียวเมื่อกี้มันวิ่งผ่านออกตายเป็นศพแล้ว ตายสองตัวนี่ อ้าวตายตัวเดียวเหรออ้าวมีกูตายนี่หว่า ว่ายังไงว่ายังไงชุดนี้ เพื่อนกี่ตัวนึงอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงนี่ไงสองตัวเออนั่นแหละตึงไอ้สีเลยสีเลยสี
ทำไมกูเอาสุดเอาไม่ตายวะ
เฮ้ยเลยสามไปเลยหนึ่งเลย เอ้ยไม่ใช่ชนะที่หนึ่งเว้ยเฮ้ยตีตึงว่ะตีตึง เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ข้างล่างข้างล่าง นี่นี่นี่เอ้ยเจอกันเจอกัน เออเรียบร้อย ปัด เออที่หนึ่งไว้ โอ้ยกูเจาะไอ้ชิบหายได้ที่สาม
ออกตัว
เออเฮียดูดีได้คุกกี้เยอะได้เยอะชิบหายแล้วเรียกคุกกี้เรียกหาเรียกเรียกขนมแล้วกัน
เล่นเสียบกูเล่นเกมกูนำไปสามหนึ่งออกเลย
โอเคคนดูคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีเจบ๊ายบาย